วันนี้เฟซจะมาสุ่มขายคีย์บอร์ดในราคาแค่ 5 บาท มาดูกันว่าคนในงาน Thailand Game Show จะซื้อไหม เดี๋ยวเราจะไปตามหาคนกันในงาน ถ้าเฟซขายคีย์บอร์ดตัวเนี้ยในราคา 5 บาทพี่ซื้อปะ
ฮะในนี้มีคีย์บอร์ดจริงใช่ไหม
อ้าวคีย์บอร์ด 5 บาทพี่ซื้อเปล่า
คีย์บอร์ด mechanical กล่องนี้เลยไหม
กล่องนี้เลย
อย่างถูกต้องไม่แอบใส่อะไรใช่ไหม
ใช่
เอาซื้อสิครับรอแมวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
จ่ายเหรอ
5 บาทอ่ะ
รับพร้อมเพย์ไหมครับ
โอ้ จบแล้วไม่มี 5 บาท ไปหาคนใหม่ วันนี้เรามีคีย์บอร์ดเนี่ย ตัวเนี้ย 5 บาท ได้กด follow Face ไว้ไหมคะ
ฟอค่ะ
เฮ้ยเขา follow ผมทุกคน มี 5 บาทผมก็ให้เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้บอร์ดกล่องที่ 2 แล้ว เดี๋ยวเราไปหาคนต่อไปกันขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยได้ไหมคะอ๋อไม่เป็นไรขอบคุณครับเอาใครดีอะเอาใครดีอะหายากจังเลย ถ้าเฟซจะขายคีย์บอร์ดตัวเนี้ยในราคา 5 บาท ซื้อปะถ้าซื้อขอเหรียญ5เลย oh my god อ่ะ โอเคค่ะ 5 บาท คีย์บอร์ด 5 บาทของจริง อ่ะ enjoy.